Astrobot กำลังจะพา PlayStation เข้าสู่ยุคต่อไป ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับงาน astrobot นะครับที่จัดขึ้นอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเราเอง เมื่อตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้วันอาทิตย์วันที่ 8 กันยายนนะครับผมเองก็ได้ไปปิดท้ายนะครับกับตัวงาน astrobot ในวันนี้วันสุดท้ายนะครับก็เรียกว่าได้เกิดมุมมองที่เกิดขึ้นแบบแวบเลยนะครับตอนที่ลงพื้นที่ไปเมื่อตอนช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับเรียกว่าความคิดมันแล่นขึ้นมาแบบ พันเล่นเลยนะครับแบบหุนหันพลันแล่นเลยแหละแบบมันแฟบเข้ามาในหัวเลยนะครับกับมุมมองที่ทำให้มองเห็นว่า PlayStation กำลังจะทำอะไรอยู่ในอนาคตต่อๆไปนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของตัวมุมมองตรงส่วนนั้นนะครับเราก็มาดูกับตัวสถานการณ์ของเกม astrobot กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเรียกว่าตัวเกมนี้โอ้โหสร้างปรากฏการณ์ในวงการวิดีโอเกมได้อย่างถล่มทลายนะครับทั้งในตัวคะแนนรีวิวนะครับคะแนนวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในทางฝั่งผู้ นักวิจารณ์หรือว่าทางฝั่งผู้เล่นนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับและก็น่าจะมีเป็นอีกหนึ่งเกมที่พร้อมที่จะเตรียมเข้าชิงกับรางวัล Game of the Year ในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็ตัวสถานการณ์ของตัวเกมนี้ที่วางจำหน่ายตั้งแต่ในวันแรกนะครับตั้งแต่ในวันแรกนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาในประเทศบ้านเกิดของทาง Sony เองนะครับหรือว่า PlayStation เองก็ต้องบอกเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่น ใครไปในย่านโตเกียวนะครับเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันนั้นและอยากจะซื้อตัวแผ่นเกมนี้ก็อาจจะงงๆกันหน่อยนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันหาซื้อกันไม่ค่อยได้ในตัวเชลฟ์นี้มันหมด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 นะครับเพราะว่าตัวเกมนี้ขายดีแบบระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับในประเทศญี่ปุ่นเองเรียกว่าตัวแทนจำหน่ายหลายๆที่ของหมดสต็อกกันไปเลยทีเดียวนะครับกับตัวเกม astrobot ในวันวางจำหน่ายวันแรกก็เรียกว่ามันสามารถที่จะเรียกแรงศรัทธานะครับจากเหล่าเกมเมอร์ในทางฝั่งประเทศบ้านเกิดของ PlayStation เองอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นได้กลับคืนมาพอสมควรนะครับเพราะอย่าลืมว่า PlayStation นั้นค่อนข้างที่จะดูแล้ว drop ๆไปนะครับกับการที่จะสนับสนุนตัวผลงานจากค่ายสตูดิโอของทางผู้พัฒนาในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเองนะครับเพราะว่าชื่อเดิมหรือว่าลูกหม้อเดิมแล้วกันนะครับของทีม Asobi นี้ก็มาจาก Japan Studio นะครับแต่ในวันนี้นะครับ PlayStation ก็เหมือนกับมีการวางหมากไว้แล้วหรือเปล่านะครับว่านี่แหละนะครับคือจะเป็นตัวก้าวใหม่ของวงการ PlayStation นะครับที่จะให้ทีม Asobi ทีมนี้เป็นคนที่นำร่อง เบิก นะครับกับยุคใหม่ของ PlayStation นะครับที่ผมเองก็ได้เกิดมุมมองเกิดขึ้นกับตัวเกม astrobot ตัวนี้เลยนะครับก็ต้องบอกนะครับว่า พอผมไปในตัวงาน astrobot วันนี้นะครับวันสุดท้ายคือไปวันแรกอ่ะผมไม่ได้คิดในมุมมองแบบนี้นะครับซึ่งในมุมมองตรงส่วนนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับเพราะมันเป็นมุมมองในแต่ละบุคคลนะครับแต่มันก็เป็นมุมมองที่ผมเกิดขึ้นแบบ แบบแวบขึ้นมาเลยนะครับกับการลงพื้นที่วันนี้ซึ่งมันจะแตกต่างกับวันแรกนะครับวันแรกเราก็จะได้เห็นตัวภาพของตัวผู้เล่นนะครับในประเทศไทยของเราเองที่เข้ามาสัมผัสนะครับในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งแต่พอในวันอาทิตย์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตัวบรรยากาศที่ผมจะมาฝากกันนะครับก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่มันมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนะครับก็คือเหล่าเกมเมอร์ที่มาสัมผัสในการเล่นตัวเกมต่างๆนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหม มีน้องๆหนูๆนะครับเด็กๆนะครับ เข้ามาสัมผัสตัวเกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียว นะครับค่อนข้างที่จะเยอะที่ผมเห็น นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆลองมองย้อนดูนะครับกับในวัยที่เราเป็นแบบน้องๆหนูๆแบบนี้แหละกับวันที่เราได้รู้จักกับ PlayStation นะครับ ในวันที่เราได้สัมผัสตัวจอย controller PlayStation เปิดฝาเครื่อง PlayStation ใส่แผ่น CD Compact Disc เข้าไปเนี่ยโอ้โห เพื่อนๆอาจจะอยู่ในช่วงอายุวัยประมาณนี้หรืออาจจะมีอายุที่มากกว่านี้นิดนึงก็ได้เหมือนกัน นะครับ และเพื่อนๆลอง มองย้อนดูตัวเองในวันนั้น มาจนถึงวันนี้ เพื่อนๆรู้สึกอะไรไหมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกับตัวเราเองกับในวงการวิดีโอเกม มันคือช่วงอายุ นะครับมันคือช่วงอายุเป็นไงนะครับเพื่อนๆวัยเด็กตอนนั้นที่เพื่อนๆรู้จัก PlayStation 1 ผ่านมาจนถึงวันนี้ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่ได้มีอายุอยู่ในวัยแบบ20 ปี หรือว่าจะ30 ปีอย่างแน่นอนนะครับเพราะทุกคนก็น่าจะมีอายุที่เกิน30 ปีกันแล้วทั้งนั้น นะครับเพราะ PlayStation กำลังจะครบรอบ 30 ปีในช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้แล้ว นะครับเมื่อเพื่อนๆมีอายุที่มากขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรล่ะครับ สังขาร เรี่ยวแรงกำลังวังชาต่างๆนะครับในการที่จะเล่นเกมต่างๆของ PlayStation ในวัยเด็ก ในวัยรุ่นในช่วงเริ่มต้นของวัยทำงานโอ้โหเรี่ยวแรงยังฟิตเปี้ย นะครับมีเวลาเล่นอย่างเหลือเฟือแต่พอเข้าสู่เลข3บางคนก็เลข4นำหน้าหรือบางคนก็อาจจะเลข5นำหน้าเป็นไงล่ะครับ ไม่ไหวแล้ว เวลาที่จะมีในการเล่นเกมก็ไม่ไหวแล้ว นะครับเพราะผมเองก็ลงพื้นที่นะครับ แทบจะทุกสัปดาห์นะครับในช่วงตอนที่มีตัวเกมของ PlayStation วางจำหน่าย ใช่ไหมครับก็จะเห็นเพื่อนๆนะครับที่ได้เข้าไปพูดคุยกันว่าโอ้โหพี่มาซื้อเกมนี้เลยเหรอไหวเหรอเล่นไหวเหรอนะครับสิ่งที่ได้คำตอบมาอ๋อไม่เล่นหรอกครับซื้อไปเก็บไว้ แค่นั้นแหละ เก็บไว้ดูนะครับไม่ได้เล่น พูดถึงเกมเก่าๆก่อนหน้านั้นที่ซื้อไปก็ยังอยู่ในซีล ยังไม่ได้เปิดเล่นเลย นะครับแค่มองแล้วก็มีความสุข นะครับเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเกมเหล่านั้นก็สามารถที่จะรับรู้เรื่องของตัวระบบ gameplay เรื่องของตัวเนื้อเรื่องได้ตั้งแต่ต้นจนจบกันอยู่แล้วนะครับกับเหล่า caster เหล่าสตรีมเมอร์ต่างๆที่มีอยู่อย่างเยอะแยะมากมาย นะครับซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทาง PlayStation ก็คงจะรู้นะครับว่าเกมเมอร์ ในยุคที่เติบโตมากับ PlayStation 1 มาจนถึงปัจจุบันนี้กับ PlayStation 5 ก็ต้องบอกเลยว่า พวกเขาเองก็คงอาจจะโรยลาไปตามช่วงกาลเวลา นะครับและมันก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองกับวัตถุประสงค์ที่ทางผู้พัฒนาหรือว่าผู้สร้างเกมของทาง PlayStation ที่ป้อนผลงานมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ได้ตรง 100% นะครับเพราะทางผู้พัฒนาเองก็ต้องการที่อยากจะให้เหล่าเกมเมอร์ซื้อตัวเกมนั้นไป และก็เปิดเล่นกับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไม่ใช่ซื้อไปเพื่อที่จะวางไว้บน ตู้โชว์ตู้สะสม ผมเชื่อแบบนั้นนะ ผมเชื่อแบบนั้นและในวันนี้นะครับก็จะเห็นเลยว่าน้องๆหนูๆ นะครับที่กำลังสัมผัสตัวเกม astrobot อยู่พวกเขาเองอาจจะไม่รู้นะครับว่าตัวละครที่เจอเนี่ยในแต่ละ mission ในแต่ละด่านมันคือตัวละคร อะไร นะครับแต่เมื่อน้องๆหนูๆเหล่านี้ได้โตไป นะครับโตขึ้นเข้าสู่วัยมัธยมนะครับเข้าสู่วัยมหาลัยผมเองนะครับก็เชื่อเลยว่าเขาจะมีความทรงจำ กับในวันนี้ที่เขาได้เล่นตัวเกม astrobot ว่าอ๋อ วันนั้นเราเล่นเกม astrobot ไอตัวละครตัวนี้ มันคือเกมนี้เหรอ อ๋อไอด่านเป็นแบบนี้มันคือเกมนี้เหรอ นะครับ เรียกว่าความทรงจำในวันนี้ถึงแม้ในช่วงระยะเวลาที่เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ เขาอาจจะไม่ได้สัมผัส กับ PlayStation เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาได้สัมผัสขึ้นมาโอ้โหมันก็จะเป็นการ flashback นะครับกลับไปย้อน ภาพไปในอดีตวันๆว่าอ๋อเราเคยมีความทรงจำดีๆ กับ PlayStation อยู่นะ หรือถ้าคนไหนนะครับที่เป็นเด็กในวันนี้ นะครับ ก็ยังคงชื่นชอบ PlayStation ต่อๆไป ก็เรียกว่าเขานี่แหละก็จะเป็นเกมเมอร์ รุ่นต่อๆไปนะครับที่จะเข้ามาทดแทนกับเกมเมอร์ที่มีอายุ เหมือนกับเพื่อนๆเหมือนกับผมแบบนี้แหละนะครับที่เริ่มโรยลาไปตามกาลเวลา นะครับก็จะเข้ามาทดแทน นะครับและตัวเกม astrobot นี้ก็เป็นเกมที่ พ่อแม่ผู้ปกครอง ทุกคนก็คงมีความสบายใจอย่างแน่นอนนะครับให้น้องๆหนูๆเล่นไปได้เลยไม่มีปัญหานะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะไม่มีเนื้อหาที่เป็นพิษเป็นภัย กับเหล่าเกมเมอร์ตัวน้อยๆ นะครับตัวน้อยๆอย่างชัดเจนเลย นะครับ อันนี้แหละผมก็มองว่า PlayStation ก็คงวางหมากเอาไว้แล้วค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าเมื่อ PlayStation อายุถึง 30 ปี มันก็ต้องควรที่จะมีตัวเกมอะไร ที่จะมา สร้างกลุ่มเกมเมอร์รุ่นใหม่ให้เกิดขึ้น นะครับ ให้เป็นฐานสำคัญในการที่จะทำให้ PlayStation ก้าวสู่ในเจเนอเรชันต่อๆไป ก็ถือว่าเป็นหมากที่ PlayStation ค่อนข้างที่จะวางไว้ค่อนข้างรัดกุมนะผมว่า เพราะไม่ได้ปล่อยตัวเกม Astro Bot ที่เป็นเกมหลักแบบนี้มาในยุคปีคศ 2000 หรือว่า 2015 นะครับแต่เขาเลือกที่จะเอาช่วงไทม์ไลน์ที่ PlayStation กำลังจะครบรอบอายุ 30 ปี ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ PlayStation ค่อนข้างที่จะวางแผนหรือว่าวางหมากเอาไว้นะครับกับการที่จะให้ตัวเกม Astro Bot นี่แหละแล้วก็เป็นทีมจากทางฝั่งสตูดิโอของประเทศญี่ปุ่น นะครับ เพื่อที่จะสานต่อกับเกมเมอร์ในยุคเก่า ที่กำลังโรยลาไป แล้วก็สร้างฐานกลุ่มของเกมเมอร์รุ่นใหม่ขึ้นมา ด้วยตัวเกม Astro Bot ที่เป็นเกมแรก และผมก็เชื่อว่าจะมีเกม ที่อยู่ในลักษณะคล้ายๆแบบนี้ ออกมามากขึ้น กับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ผมเชื่อแบบนั้นนะ ผมเชื่อแบบนั้น นะครับส่วนถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อมูลหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นในมุมมองความคิด ของผมนะครับที่ผมมองไว้กับตัวเกม Astro Bot นะครับที่ทาง PlayStation กำลัง ปล่อยให้เจ้าตัวเกมนี้ วาดลวดลาย ให้เหล่าเกมเมอร์ทั่วทั้งโลกได้เห็น หรือเหล่าเกมเมอร์ตัวน้อยๆได้รู้จัก นะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
นะครับ แต่ไม่ยากจนเกินไป ใครที่มีแผ่นเกม Astro Bot อยู่ในมือ มาหาผมด้านหน้าได้เลยครับ
มีไหม
ไม่มี